สวัสดีค่ะ Tai Chi Challenge วันนี้นะคะ โอ้ก็ ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องการฝึกกระบี่นะ ก็ต้องขอบอกว่า <sighs> เหนื่อยจริงๆนะคะ แต่ว่า แต่ว่าพอได้ฝึกแล้วเนี่ย มันก็ท้าทายเรานะ ทำให้เราเนี่ยอยากรู้ต่อว่า เอ้ย แล้วถ้าเกิดว่ามันสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้ หรือถ้าทำได้อย่างอาจารย์จะเป็นยังไงนะคะ ก็คือทุกวันนี้อาจารย์ก็บอกว่า อย่าใช้มือ อย่าใช้มือ ใช้ปีกนกสิ ใช้แรงจากเท้าสิ ขาตัวมือนะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่ามันยากเหลือเกินนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยฝึก เอ่อ กระบี่กันเนี่ย ท้อแท้บ้างหรือเปล่าคะ <laughs> หรือว่าไม่เคยฝึกเลย แล้วก็ เอ้ย เห็นดูแล้วก็น่าสนใจ เอ๊ะ ก็คงสงสัยใช่ไหม เอ๊ะ ทำไมมันจะยากอะไรขนาดนี้ใช่ไหม
ถ้าสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่า อาจารย์ไม่ได้ใช้แรงจากแขนในการฟันกระบี่ อาจารย์ใช้การย้ายแรง ถ่ายน้ำหนัก และยืมแรง เป็นตัวบังคับกระบี่ ทุกย่างก้าวของอาจารย์ยังแกนตรงและตัวตรงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะก้าวถอยหลัง บิดซ้าย หรือบิดขวา อาจารย์ก็ยังคงรักษาแกนให้ตรงอยู่เสมอ มีแต่การทำเช่นนี้ถึงจะสามารถยืมแรงฟ้าดินได้จริงๆ นี่แหละคือที่มาของการรำกระบี่ไม่ใช้มือ จะเห็นว่าแกนโอไม่ตรงเหมือนอาจารย์ การก้าวเท้าของโอก็ไม่นิ่งเหมือนอาจารย์ รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูคล้าย แต่กำลังภายในไม่ลึกเท่า จะเห็นว่าอาจารย์ยกขาได้สูง ลอยขาได้นิ่ง และวางลงได้อย่างมั่นคง โดยที่ยังคงรักษาแกนได้ตรงเป๊ะ ในขณะที่โอยกขาได้ไม่สูง รีบยกขาแล้วก็รีบวางขา การเคลื่อนไหวแบบนี้แสดงให้เห็นเลยว่า โอยังผ่อนจมได้ไม่ลึกเท่าอาจารย์ แบ่งแยกเต็มว่างไม่ชัดเจนเท่าอาจารย์ จึงยืมแรงใช้แรงได้ยังไม่ดีพอ กระบี่ในมือโอจึงยังไม่เบาเหมือนกระบี่ในมืออาจารย์ จะเห็นว่าศิษย์พี่ออสก็รักษาแกนตัวเองได้มั่นคงมาก ทุกย่างก้าวและการบิดซ้ายขวาก็ยังคงรักษาแกนตรงอยู่ เรียกว่าเคลื่อนไหวได้นิ่งมาก
คือ ก็ฝึกทุกวันอะนะ อย่างวันนี้ก็ติด ไอ้ท่านี้ก็สงสัยมากเลย ฟันจากขาเนาะ ฟันจากขาไม่ใช้มือ ก็อย่างที่อาจารย์ว่านะคะ ต้องทำเป็นหมื่นๆแสนๆเที่ยวจริงๆ แค่ร้อยเที่ยวพันเที่ยวคงไม่พอแน่ๆเลยนะคะ อ่ะ เหนื่อยค่ะ วันนี้เหนื่อย เหนื่อยจริงๆสำหรับวันนี้คนอื่นกลับกันหมดแล้ว นี่โล่ง ก็ ยังเหลือเราอยู่คนเดียว <laughs> ก็คงจะต้อง ซ้อมต่อไปนะคะ ยังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกัน เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ ว่าเนี่ย โอจะผ่าน รำกระบี่ จนสามารถทำได้ดีใกล้เคียงอาจารย์หรือยังนะ <laughs> ว่าแล้วก็ฝึกต่อค่ะ ไป ไปฝึกกันต่อเลย ต้องบอกว่าวันนี้ก็ หมดแรงแล้วนะคะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันกด subscribe ช่อง taichi Diva ให้โอด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เต็มที่เลยนะ วันนี้โอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ยสองตัว เฮ้ยเฮ้ยแย่งกันเลย เฮ้ยโอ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 ้ยไปแล้วเว้ย